สวัสดีครับวันนี้ก็ช่างโยแล้วครับนี่ครับตั้งโต๊ะไป3โต๊ะ4โต๊ะเนี่ยครับนี่แหละครับสุดยอดแล้วครับ มีอะไรฝากถึงเกี่ยวกับซุ้มหมากรุกวัดแจ้งมั้งครับ
ก็ <laughs> จะยังไง
เชิญชวนอะไรครับ
เชิญชวน
ครับ
นะครับพี่ๆนะครับ พี่ๆอาจารย์ หมากรุกทุกท่านนะครับ ถ้าว่างๆแวะมาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็แวะเข้ามาที่วัดแจ้งนะครับอำเภอเมืองนะครับ
ครับ
มีทุกวันนะครับ อยู่ซุ้มวัดแจ้งตรงอยู่ในวัดแจ้งนี่แหละครับ
นี่แหละครับก็ของจริงแหละครับนี่ครับคนที่เตรียมกระดุมกระดานไว้แหละครับนี่แหละครับใครที่อยากสนับสนุนก็ประสานช่างโยนะครับที่เฟซอะไรนะครับ
ครับ
เฟซอะไรครับเฟซช่างโย
ช่างโยศิษย์หลวงปู่บุญครับ
ช่างโยศิลปบุญนะครับที่เคยลงไปก่อนหน้านี้นะครับเอาไปดูบรรยากาศครับ นี่ก็นะครับ พี่วุฒิผมแหละครับนี่ครับแห่งกองทัพอากาศแหละครับนี่นะครับนี่นะครับผู้พันวุฒิแหละครับ
อาจารย์ตัวนะอาจารย์ตัว
นี่ครับสุดยอดครับเทพตอยแล้วครับนี่ครับเทพตอยไฟฟ้าแล้วครับ นี่แหละครับสุดยอดแล้วครับเทพตอยแล้วครับ ไม่ใช่วันนี้มัน5 โมงแล้วครับ นี่แหละครับ วันนี้ก็ตั้งทำแล้วครับ
โอ้ยออกไม่ออกออกเลยวางไว้เลยเรือเนี่ย
นี่โต๊ะนี้ครับนี่สุดยอดแล้วครับปาลิสนี่เป็นคนที่ไม่อยากเล่นครับเพราะมองช็อตเด็ดแต้มเซียนแล้วครับนี่แหละครับของจริงแล้วครับปาลิสเยี่ยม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 ปาลิสสีสันนี่เลยครับของวัดแจ้งนี่ครับ นี่ก็พี่เปียกแล้วครับอาจารย์เปียกแล้วครับนี่แหละครับอาจารย์เปียกแล้วครับ นี่แหละครับนี่ก็อาจารย์ยังนะครับอาจารย์ยังนะครับอาจารย์ยังนะครับ
กินเรือก่อนเป็นไงกินเรือก่อนได้ไหม
ลืม
กินเรือก่อนดีกว่า
ชื่ออะไรป๋าชื่อยังนะครับ
เออ
อ๋ออันนี้ครับอาจารย์วิสันนะครับเนี่ยป๋าวิสันเขาละของจริงเลยครับนี่ครับป๋าสันเขาละครับนี่นะครับ มาโต๊ะนี้แหละครับ นี่แหละครับนี่ครับผู้กองแล้วครับผม
คือผมจะให้กินเลยนะเรือนะ
นี่แหละครับ
อุ้ยกินแล้วมาเลยหาพูด
กินเลยนะ
ผู้กองเจอครับนี่แหละครับประธานครับประธานยามครับ
ผมจะให้กินเรือ
ประธานยามนะครับ
ผมจะให้เรือกินเลยนะเรือ
นี่นะครับ
จอบขอบคุณ
นี่ครับ
ถ้าคิดว่าเรือมันจะคุ้ม
นี่นะครับ
ขอบคุณครับกินเรือขอบคุณครับ
นี่ครับประธานยามนะครับยังไงก็ ขอเชิญชวนแล้วครับนี่กับบรรยากาศแล้วครับนี่ครับที่ วัดแจ้งนะครับตอนนี้ก็เวลาณเวลานี้ก็5 โมงแรงแล้วครับนี่ก็ยังแน่นสนุกสนานอยู่ครับยังไงก็นะครับเชิญชวนนะครับผมลาไปก่อนครับ